ค่ะทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภาคเก้านะคะยืนยันค่ะเหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พบหลักฐานฝีมือแนวร่วมก่อเหตุรุนแรงรายเดิมนะคะล่าสุดค่ะรุนแรงเดิมค่ะล่าสุดนะคะสิบเจ็ดผู้ต้องสงสัยนะคะก็ได้มีการสอบให้เป็นให้การเป็นประโยชน์ค่ะ ในห่วงที่ผ่านมาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เกิดเหตุความไม่สงบเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ประชาชนและเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บจากการเสียชีวิตจำนวนหนึ่งในส่วนของความคืบหน้าทางคดีนะคะต่างๆพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภาคเก้าระบุว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ต่อเนื่องเมื่อวันที่สิบแปดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาประมาณ สิบแปด เหตุการณ์เป็นเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่เมือง สี่ เหตุการณ์ส่วนใหญ่เกิดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสส่วนอีก หก เหตุการณ์เกิดในพื้นที่ชุมชนค่ะโดยแม่ทัพภาคที่สี่นะคะได้เรียกประชุมบูรณาการฝ่ายทุกฝ่ายเพื่อทำการคุ้มครองประชาชนในส่วนของตำรวจภูธรภาคเก้าก็มีความชัดเจนในการแบ่งมอบภารกิจกำลังในการคุ้มครองกลุ่มเป้าหมายและประชาชนได้มีการสำรวจพื้นที่และมีการดำเนินการแบ่งพื้นที่ระหว่างตำรวจทหารรวมทั้งฝ่ายปกครองในการดูแลประชาชนในส่วนของความคืบหน้าของคดีทั้งหมดมีการติดตามอย่างต่อเนื่องให้ความสำคัญทุกคดีที่เกิดขึ้นโดยตำรวจภูธรภาคเก้าก็มีความรับผิดชอบเรื่องสืบสวนสอบสวนได้มีการเก็บพยานหลักฐานทั้งหมดเพื่อส่งพิสูจน์ซึ่งยืนยันว่าจากการพิสูจน์ทราบสามารถยืนยันได้ว่าแต่ละคดีเป็นการกระทำของใครสามารถระบุได้โดยนิติวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งที่สามารถยืนยันได้คือเป็นการกระทำของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่อยู่ในพื้นที่พบความเชื่อมโยงของกลุ่มปฏิบัติการเดิมๆคือกลุ่มที่มีเป้าหมาย คือกลุ่มที่มีหมายจับเดิมอยู่แล้วค่ะที่ยังเคลื่อนไหวอยู่รวมทั้งยังมีกลุ่มใหม่ที่เข้ามาสนับสนุนในส่วนที่อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผล หลังจากปฏิบัติการร่วมกับทหารสามครั้งก็สามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้เจ็ดสิบเจ็ดคนค่ะที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความรุนแรงต่างๆและในเบื้องต้นผลการสอบสวนก็มีแนวโน้มว่าหลายคนให้การไปในทางที่ดีซึ่งก็ขอรวบรวมพยานหลักฐานอีกครั้งค่ะ